อยากรู้ว่าทำไม Mitsubishi Pajero Sport ถึงถูกเรียกว่าเป็นรถที่ตอบสนองทุกสไตล์ ตอบความท้าทายทุกเส้นทาง มาฟังกันครับ
เพราะห้องโดยสารหรูหรากว้างขวางสบาย เบาะพับปรับเปลี่ยนได้หลากหลาย ตอบรับทุกไลฟ์สไตล์ของชีวิตค่ะ
ระบบการสะเทือนนุ่มนวลปลอดภัยด้วยระบบช่วงล่างแบบ coil spring ทั้ง 4 ล้อ ด้านหน้าอิสระแบบ double wishbone ด้านหลังแบบ three link torque arm และที่เหนือกว่าใครๆในระดับเดียวกัน คือเหล็กกันโคลงทั้งหน้าและหลัง เพิ่มความมั่นใจกว่าใครต่อใครตั้งเยอะ
เพราะมั่นใจกับระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ ขับขี่ปลอดภัยทุกเส้นทาง รวมไปถึงล้ออลลอย 17 นิ้ว ดีไซน์ใหม่สไตล์สปอร์ต โดดเด่นสวยงามครับ
สัญญาณกะระยะจอดขณะถอยหลัง 4 จุด มั่นใจปลอดภัยอีกระดับ
ทดลองขับและเป็นเจ้าของวันนี้ที่โชว์รูมมิตซูเชียงใหม่แยกดอนจันทร์โทรศัพท์ 053 261 199